ก่อนจะเข้าไปดูนะครับต้องขอบอกก่อนว่าเกม PUBG เนี่ยเป็นเกมที่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับปกติแล้วเนี่ยจะเข้าไปเล่นแล้วให้เพื่อนแบกส่วนผมเนี่ยจะเป็นตัวถ่วงเอ้ยตัวปั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหวังฝีมือการเล่นแบบโหดๆจากผมในคลิปนี้โอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
มือเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยวงมาแล้วกูลืมดู
ชิปหายละรถอยู่ไหนวะ
เอ้ยกูเอารถกู
ไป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 กูขับเองเอฟกูขับเอง mark map เลย mark map เราเลย
นานไงไอ้เหี้ย มันมาแล้ว
พี่ยังไป
เราจะไปโอ้โห เราต้องไปเล่นฝั่งโนวาว่ะ เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน เมืองนี้มาสาม
อืดจังวะรถที่อะไรเนี่ย <laughs> ไม่ชินนะไม่ชินนะรถอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแค่ ขับแต่รถเร็ว
เออขับ200บวกตลอดอะไม่ชินนะ
เชี่ยละไอสัตว์
ขับ60อะ
เชี่ยกูเชี่ยละโอ้โหกูคว่ำโชว์
โอ้โหลีชิต อะไรพี่
กูคว่ำ
<laughs>
ไอสัตว์เอ้ย
ๆไปรับไป
ไม่ ได้อยู่
ไก่ปะโอ้โหไก่ชิบหาย ว้าว
เฮ้ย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 
ว้าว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 
นั่นเนี่ยกูบอกแล้วไอ้เดินตรงนั้นน่ะเดือด
ยังอยู่ยังอยู่
กูเกือบได้วิ่งละ
โอ้เจ็ดแม่แล้วขับแบบ first person
เฮ้ยนี่มันต้องเร็วอย่างนี้100 กว่าอย่างนี้นี่ F F
หืมหืม
เฮ้ยตะแคงตะแคงพี่
ไอ้เหี้ยเอียงด้วยความด้วย
เฮ้ยได้อยู่ได้
ประเด็นนะกูขอยิวตัวเองก่อนนะ
เฮ้ยเหี้ยมันได้ว่ะ
ขอยิวตัวเองก่อนนะ
โอ้โหกระจอก
ไอเว็บไอเว็บไอเว็บกูล่วงไอเว็บกูล่วงเว็บ
อะไร ฮะ มึงออกตอนไหนเอฟมึงออกทำไม ใครเขาให้มึงออก
ไอ้เหี้ย ไปไปไปไอ้เหี้ย
มันไม่ตายเลยเว้ยอยู่บนรถอะมึงเคยตายบนรถกับกูปะล่ะ
เคย
ไม่เคยมึงเอาที่ไหนมา มึงเคยตายคารถกับกูเปล่า
อื้อหือ ไปไปไป
โถ่เอ้ย นี่ก่อนแป๊บนึงหายไปครึ่งหลอด
อืม
โอ้เชี่ยมัน
ถ้างั้นอ่ะเราเล่นนี่เลยพี่ เราเล่นเล่นเฮ้ย
เฮ้ยหน้าข้างหน้ามีคน
สวยเอปะ
เนี่ย สองเนี่ยสองตรงเนี้ย
เอฟข้างหน้ามีคนยิง
พิชนะ
flare
อย่าไปหยองพี่
ก็ไปเอาแฟร์มันดิ
เอาแม่งดิบ้า
มันเรียกเราแล้วไงมันเรียกเราแล้วมันยิง
ก็มาดิวะ
flare เรียกเรา
มันยิง flare เรียกเรา
ไปฆ่า
พี่ไม่เคยเห็นแบทแมนเหรอ
ทำไมวะแบทแมนมันฉายไฟไม่ใช่วะยิง flare ได้เหรอแบทแมน
ที่ผ่านแล้วแบทแมนแบทแมน retreat
อันนี้ไม่ฉายไฟไม่ได้
retreat ก่อนแบทแมน
ว้าว อยู่ไหนวะ
เล่นนี้ก่อนเล่นนี้ก่อน
อุ้ยเหี้ย
มึงก็วิ่งลงหรือไม่ดูอะไรเลย
โอ้โหใจมันร้อนอะใจมัน
ไอ้หมาย
กูจะบอกว่าแบทแมนระวังนะข้างหน้ายิงกันกระหน่ำเลย
ร้อน อย่าหยองอย่าหยอง
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยยิงกูยิงกูแล้วไอ้สัตว์
ไหนพี่ mark หน่อยพี่
บันไหลแล้วบันไหลแล้วไม่รู้ทิศ
ขอ กูขอคูณสามหน่อยได้ไหมเนี่ย
อียิงกูอียิงกู
อีเลยพี่
คาพี่คาก็แปดคาก็แปด ไอเว็บถอยเว็บถอยเว็บถอย
เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอา
อุ้ย
เดี๋ยว
แทบหมดหลอด
เดี๋ยวกู ขอโทษกูไม่มี
ตกใจยังก็โดนยิง
อูเลื่อนรถยิ่งกว่าโดนยิงอีกเหี้ย
แม่
ที่ไหนได้ล้อเต็มเต็ม
ดิฟเตอร์ขอโทษ
พี่เราต้องรีบไปแล้วนะ13 วิแล้วนะ
ไปดิมีคนมาวะ
เธอไม่สนใจ
ทำไมคุณเลือกกูไหลนะเมื่อกี้นะกูลืมละ
ล้อกูไงปาดแปรดเข้าไปหนึ่งดอกอะ
โดนล้อเหยียบไปที
วงมาแล้ววงมาแล้ววงมาแล้วต้องรีบไป
ไปดิไปดิ
ทำไมมันเร็วขึ้นปะวะวง
เร็วดีครับ เร็วดีครับ
แป๊บนึงครับ
เนี่ยเราช้าๆเนี่ย
แม่เหี้ยวิ่งมาก่อนกู
มาแล้วเนี่ยมาแล้ว กึ๊บไป
ไป
รถมันกระช้าเหลือเกินเว้ย ว้าวทะเลนี่หว่ะ
รถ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 
รถไหน ยิงดิ
รถขวาเราเนี่ยไปเลยไปก่อน
ก็ยิงดิ สวย
กระจอกไว้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
ว้าวว้าว ไม่ตายเอฟไม่ตายมึง
ย
เหี้ย
ไม่เคยตายบนรถกับกู
คอนเทนต์อีกแล้ว
มึงไม่เคยตายบนรถกูเชื่อกูดิ
อ่ะ นี่ไงล่ะไอ้สัตว์
นี่อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้เอฟ ยิงมันยิงมันไฟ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 โอ้มันมีสองตัวมันมีสองตัว
ไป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 เลยไปเลยไปเลย
พี่ภูมิระวังหลังนะพี่
อย่าชนอย่าชนอย่าชน
ฮะหลังมีคนเหรอ
ขับรถไปอยู่พี่
ไอเวฟไอเวฟขี่ไป
ขี่อยู่แป๊บนึงดิ ต้องหลบกระสุนเป็นดิวะ
เจ็บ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 ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยฟักโอ้ฟักโอ้ฟัก
กระสุนหมด
อย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปหยองลักหลบลักหลบ
อย่าชนดิไอ้เหี้ย
ซิกแซกซิกแซกซิกแซก
โอ้โหเบอร์ริวโอ้โห
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไอเอฟ เอฟกูจะบอกว่าอะไรรู้ปะ ขี่ขึ้นเนินปุ๊บข้างหน้ากูมันมี
มึงอย่าเดินซ้ายซ้าย
เอาเฮ้ยจะ
คนใช่ไหม
ขี่ซ้ายไป
แตกจะแตกจะ
น้ำมันหมด
ขี่ซ้ายไปซ้ายซ้ายซ้ายยาวๆซ้ายยาวๆยาวๆยาวๆ
แตกจะแตกหลบก่อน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 จะแตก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 
ไอสัตว์น้ำมันหมดไอเหี้ยอย่างส้นตีนเลย
อ๋อ อ๋อ อ้าว
อ้าวเหี้ยกระสุนหมด
โอ้
กระสุนหมด
หนังแอคชั่นชัดๆไอสัตว์เอ้ย
ไอสัตว์เมื่อกี้เหมือนเอาของไปแจกเขาอะ
ไปเรื่อยๆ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 
โอ้โห
กูจะตาย
ไปเรื่อยๆ
ไอ้
แล้วเอฟ
ไปเรื่อย
เหี้ย
เอฟมึงเคยตายดีกว่าเอฟ
ขี่อยู่น้ำมันหมดกูแทบร้องไอสัตว์
หลบหลบหลบหาที่หลบหาที่หลบ เอฟฮิวก่อนมียาปะเนี่ย
มีแป๊บนึงไอ้เหี้ยกระสุนหมด
ฮิวก่อนฮิวก่อนเร็ว
เป็นได้แค่ sad man
โอ้โห แม่งหนังแอคชั่นวะเอฟ
กู sad เลยสัตว์ เจ๋กูสา
ไม่มียาใหญ่ว่ะมีแต่เป็นเด็ก
แป๊บแป๊บแป๊บ
เว้ย
bandage กูจะเก็บไอ้สัส
แบบชิวๆมาแล้วไอสัตว์น้ำมันหมดกูแทบร้องเลย พาหนะไม่มีเชื้อเพลิง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้จะยิง
แล้วกูก็โดนยิงตรงนั้นเลย
ยา
เหี้ยอะไรวะเนี่ยนี่ไงได้กระสุนแล้ว
ยา ยาเถอะกูขอร้องโอ้โหเหี้ยมีแต่กระสุน ยาใหญ่สักอันก็ได้ bandage สัก 5-6 อันก็ยังดีโอ้โหโล่งเลยแบบฟาร์มอะไรขนาดนั้นวะ
โอ้นี่ไงเว็บเต็มเลย
โอ้โหยาใหญ่โอ้ ไอ้เจ้าโอ้โหกระสุนเขียว
ทำไมกูรู้สึกมีความรู้สึกว่า
เอฟ
ลางสังหรณ์
เอฟเราว่าเราควรไปได้ยัง
จ๋า ก็ควรนะก็
ไปดีกว่าเอฟ
กูบอกแล้วเดี๋ยวว่าไปเล่นวงนู้นไอ้เหี้ยมาแล้วด้วย
เอฟ เอฟเอฟรถเราอยู่นอกวงเอฟ
ว่าวิ่ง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 
นอกวงเอฟ
ไอ้เหี้ยวิ่ง
ไอ้เธอไม่สนใจ
นี่มันสายฟาร์มเพลินนี่หว่า
นี่มันสายฟาร์มเพลิน
เป็นได้แค่ซูเปอร์แมน
เป็นได้แค่กล่องอะตอนเนี้ยดูตรงแล้ว ไหนเอฟ
ไม่ได้เก่งเหมือนเอ้ยเสียงรถ ใครขับวะไอ้เว็บ
ผมเอง
นะครับ
เอฟขึ้นมาเอฟ
ไม่
เอ
ได้เก่งอย่าง
ฟ
กูวิ่งมาไกลแล้วมึงขี่ไปเลยขี่ไปเลย
ไอรอนแมน เป็นได้แค่
ขี่ไปเลย
sad man
เจอข้างหน้า
เอ้ยดิฟดิฟดิฟ มันนี้ดีกว่า
กูว่าตอนเนี้ยมึงจะกลายเป็นบล็อกแมนแล้วเหี้ย
แบบเออ
เฮ้ยกูตายคารถแน่เลยว่ะรอบเนี้ยกูแตกว่ะดูจากเลือด
มนุษย์กล่อง
ดูจากเลือดแล้ว
ปั๊มยาปั๊มยาก่อนปั๊มยาปั๊มยาได้
กูขอ
ไม่ปั๊ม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 เอฟมึงชัวร์นะเอฟมึงชัวร์นะต้องรับไหมเอฟ
ปั๊มยาทันมึงอะ เออวิ่งไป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 
ชัวร์นะ
เออไปเลย
สักพักไอ้เว็บไม่ชนตู้มเรียบร้อย
ปะซุ่ม เฮ้ยบ้านนี้เอาไง แต่เสียงปืนอยู่ใกล้มากเลยว่ะ
เอาค้นดิ ค้นดิ เดี๋ยวกูไปเล่นล่างเนินให้
เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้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 
เฮ้ย จากไหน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 
ข้างล่างเลยไอ้เหี้ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ย
เว็บ smoke เว็บ
ไอ้สัส
smoke เว็บ smoke
สโมกขี้อะไรไม่มีไม่เคยเก็บ
ไอ้เว็บปรับโหมดปืนก่อนปรับโหมดปืนก่อนถ้าจะเล่นอ่ะ
โอ้โห กูได้ยิน กูได้ยินแล้วกูชื่นใจ
เฮ้ยผมชอบซิงเกิลว่ะพี่
เอาเลยขอเลยข้างหน้าข้างหน้า
ไปไหนแล้ววะ
เว็บมันชาร์จสอง
ชิดแล้วชิดแล้ว
ชาร์จสาม
กูแซดแมนแน่ตัวเนี้ย
เซ็ตบ่อยวะ
ไหนนี่มีคนเล่นวะวันนี้
เอฟ เอฟ
เป็นได้แค่แซดแมน
มันเล่นกูแล้วเอฟเอฟ
ก็อตโรดว่ะก็อตโรดว่ะ
ไปแล้ว
เรียบร้อยไปแล้ว
อ้าว
ไม่ไหวเอฟ
ไอ้แบบไม่เล่นวันนี้เล่นเฉย
มันยิงกูแล้วเอฟ
ไอ้แตงเราต้องการคนแบก
คนแบกใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูไอ้แตงเร็วเข้ามา โอ้มันมีทุกที่เลยข้างหน้าก็
กูเพิ่งออกมาจากเกมได้
แล้วประเด็นคือมึงขี่มากลางวงเนี่ยนะ
มี
เดี๋ยว เดี๋ยวรอกูก่อนนะ
ไม่ได้ถึกอย่างไอรอนแมน
กูเราจะมา
โอ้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 จะพังแล้วจะพังแล้วเฮ้ย
แต่เรื่อง
ยางแตกยางแตก
ไอสัตว์โอ้ล้อแตกไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้โหเบาพี่เบาเบาพี่เบา
โอ้อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าข้างหลังข้างหลัง
ไหนพี่
อ่ะมันไม่ยิงด้วยนะ
ไหนพี่
ขวาขวาขวาเมื่อกี้
นั่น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 ไม่ไอ้แค่เรื่องอะไรวะ
ไม่
มึงเห็นหน้ารถเมื่อกี้ปะ
S E S E S E
SE ไหนวะปรื๊ด
เออ S E มันอยู่ข้างล่างมึงไม่เห็นหรอก
มึงเห็นต้นไม้ข้างหน้าไหมล่ะต้นไม้ใหญ่หน้ารถอะ
ต้นไม้สีส้ม
ช่างแม่งพี่
ต้นเดียวเลย
เออช่างแม่งเถอะปะ
<laughs> เอาบีวงดีแม่งหามันนี่หว่า ชิบหายแล้ว
แต่เขาไปหามันด้วย
เพื่อนกู full auto อย่าเพิ่ง อย่ายิงนะมันเห็นมึงนะ
มันเห็นกูแล้วตายเลยแล้วกันกู
เรียบร้อยไอสัตว์ไอรอนแมนกู
เฮ้ยที่แปด ถือว่าดี
ไม่ได้เก่งอย่างไอรอนแมน
<laughs> ดีเฮีย
กูตามใครก็ได้แต่กูไม่ตามเอฟอะตามเอฟแล้วกัน
เอาอีกแล้ว
โอเคครบ
ตั้งแต่มีการตามขึ้นมานี่ก็
แล้วกูก็กดตาม F ทีหนึ่ง
เอ้ยถ้ามึงตามเอฟมึงจะไม่ได้โดดนะเว้ย
โอเคกู cancel
นี่เนี่ยแคนเซิลกูกลับมาตามมาแตงเรียบร้อยแตงติดกลับแล้ว มึงติดกลับแล้ว แตงมึงเลือกมาเลย แตงมึงเลือกมาเลย
อืม ไปที่ไหนก็มีแต่ตาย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 เนื้อตาย
เลือกมาเลือก เลือก
โทษเส้น
เอาแล้วลงไหนอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
ไอ้สัตว์อย่านะอย่าบอกนะว่า military base อะ
เย็ดกี้ที่ตำนานไอ้กูไม่ลงที่นี้มานานมากแล้วนะเว้ย
นี่ไง
เฮ้ยโล่งว่ะทำเล่นไป
โล่งเหรอวะเมื่อกี้คือกูยังเห็นอยู่เลยนิดนึง
ใช่เหรอ
แล้วเชฟจะเคว้งอยู่บนเรือเครื่องบินอยู่เลยน่ะ
ปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวมันก็ไปนู่นอะ
ไม่เป็นไร ถ้ามัน
แต่พอกลับมาแม่งงงเลยเฮียยืนอยู่ในเกมคนเดียว
ทะเลทะเล เฮ้ยไม่มีแต่ให้มึงบ้าไปแล้ว
เออไม่มีจริงจังปะเนี่ย
เย็ดเคกูรู้แล้วทำไมไม่มีใครลง
ไม่มีของไอ้เหี้ย
ไม่มีของเหี้ยอะไรเลย
ไม่มีเฮียอะไรเลยไอ้สัตว์
มึงบ้าปะเนี่ย
อย่าให้พูดเลยเฮียของควยอะไรไม่มีเลยเนี่ย
จัง
มีแต่กระสุนกับหมวกให้กู
สงบจริง
เฮ้ย ไอสัตว์ M16 ตกใจหมด
โอ้โหเอ็มเปิด
เฮ้ยเกินไปแตงเกินไป
โอ้โห
ใช่เหรอ
เกินไปแตง
เออ เตะ
กูได้แต่ M16 เนี่ย
เนี่ย เนี่ย M4 เบริวโอ้โหครบมือปืนกลหก
นะ ใช่เหรอ
เออ
SLR
เฮ้ยเอเคนะผมทิ้งนะผมทิ้งเบริว
ใครเอาเปล่า SLR SLR มีใครเอาป่ะ
เออเออ ไม่เอาลองเล่นเลย
มันเล่นไง SLR
ก็ยิงไปเรื่อยๆยิงจนกว่ามันจะตายแค่นั้นแหละ วิธีเล่นง่ายปะ
สวยพี่
ง่ายเนาะ
ผมว่าผมตายก่อนว่ะ
เหี้ย โคตรหมดหวังเลยว่าไปเนี่ยของจริงเลยเนี่ยไม่เหลือเชื่ออะไรเลย
โอ้โ
เกิน
เนี่ย
ห
ไปที่เนี้ยมึงค่ายทหารจริงปะเนี่ย
คูณหกว่ะแซ่บ
เอ้ยมันเจอแต่ของดีๆวะ
เจ๊แตงแม่งได้คนเดียวเลยไอ้สัตว์
สโคกูมีแต่โฮโลกับเลสตอน
พอละกูพอละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยได้เบอร์ริวได้เบอร์ริวมาก็ยังดีวะทีวีกับรถเครื่อง
ว้าวคูณ 4ขอบคุณพระเจ้า ผมครับ
พี่ตรงเนี้ยเบริวเล่นไหมไม่เล่นโอเค
ทิ้งไปแล้วเหลือแต่กระสุนเขียวแล้ว300 นัด
หรือว่าเราควรข้ามไปฝั่งนู้นแล้ววะ ไปไหมแดงข้ามเขาไปเลยนะ
เหมือนเราคนไปตั้งนานแล้วเว้ยตอนเนี้ย
วิ่งเหรอวะ
ประเด็นเว้ยกูไม่เห็นรถเลยเว้ย
ใช่ ไม่ไหววะต้องวิ่งแล้วล่ะ วิ่งจากเนี่ยไปเข้าวงอะสบายเชื่อกูดิ
<laughs>
เดี๋ยวแล้วกระสุนเขียวมันดับพี่อะไรมีเป็นร้อยเลยวะเนี่ย
เฮ้ยมันไม่มีรถเลยเหรอเวอร์ไป เรียบร้อยแล้วว่ะว่ารอบนี้ตายวงว่ะ
ไปตาย
เฮ้ยเราจะไม่ตายวะ
เอฟมันยังอยู่ปะเนี่ย
ไม่อยู่
ไม่ตัวมันอะอ๋ออยู่นอกวง
ไม่อยู่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอรถละลาก่อยทุกคน
เฮ้ยรับด้วยเฮ้ย
<laughs> วิ่งมาวิ่งมา ทางไหนอะอยู่คนละทางกันเลยอะเอ้าแตงมีรถแล้วนี่ แตงรับพี่ภูมิด้วย
นะไม่รับ
ไม่กูกำลังวิ่งไปหามึงในเว็บเดียว
ไปสะพานไหนดีวะสะพานไหนใกล้โอ้โหสะพานนี้แล้ววะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ววงมาแล้ว
เฉียดตูดแล้วเฉียดตูดแล้ว
พลาดว่ะ ค่ายทหารมันไม่เร้าใจเหมือนเมื่อก่อนว่ะ ตายแน่เลย
ไม่มีคนเลยวะกูบีบแต่เช็คแล้วไม่มีคนเลย
เออ
ทำไมถ้ามีคนเขาจะบีบกลับไงบ้า
<laughs> ยิงกลับ
เขายิงกลับไงไม่ใช่บีบ
เฮ้ยทางนี้จะขึ้นสะพานได้ปะ
อืมไม่น่าได้ เฉียงเฉียงเฉียงหน่อย
ต้องขึ้นมา
อ๋อเอาวะทักษะสกรรมมูช่วยได้การเกมกับเกมนี้
มันไหนพี่ไม่เคยมีใครตายจากรถกับผม
อืม บีบแต่เอาเลยเอาไปใช้หน่อย
เอาแบบจังหวะดิสามช่า
ไอ้เหี้ยเฮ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 ้ย
กระสุนหมดกูว่า
กระสุนพี่400 นัดมึงจะกลัวแล้ววะ
โอ้โห สุนอะไรพี่
กระสุนเขียว
โอ้โหกูว่าหาไม่เจอเลยสุนเขียวไปไหนหมดวะ
ดีหมดเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยรถอีกคันนึงเอาไปเอาไปรถอีกคันนึง
พี่เปล่าพี่เปล่า
โอ้โหสองคัน
เอาเอาเอาจาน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 
สองคันตรงนี้
วู้ฮู้
โอ้ทางนี้ก็มีวะรถฟ้ารถคันนี้ไหนเร็วกันวะ
เอ้ยคันฟ้าเร็วกว่าเยอะเลย
ไม่รู้
เฮ้ย เนี่ยโมเดลเปลี่ยนรถเนี่ย ครึ่งหลอดแล้วเนี่ย ชิบหายละ
เออกูครึ่งหลอดแล้วเอฟก็จะตาย เฮ้ยมีคันขาวอยู่ ดาเซียคันขาว
รถตัวนี้เต็มเลยสัตว์
พี่บูมพี่เอารถคันขาวไหมดาเซีย
เฮ้ยรถเยอะเกินตรงเนี้ยเวอร์อะ
เฮ้ยพี่ข้างหน้ามีคนที่ไหน ขวาที่ขวาตามผมมาตามผมมา ข้างหน้ามีคนข้างหน้ายิงกันอยู่
อย่าไปหยองวิ่งไปชนเลย
อย่าไปยอมข้างหน้าเลื่อนเราเลื่อนเราจะหมดแล้ว
วิ่งไปชนเลยเชื่อกูของจริงต้องวิ่งชน
ยาฮู
ตูม
จะแตก รถคว่ำไปเชี่ย
กูว่าเรือล่ม
แตกยี่ด้วยเรื่องรถคว่ำ
พี่ เลือดแดงแล้ว ผมไปแล้วไม่ไหวแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เอาเอ้ยมีคนบ้างมีคนบ้างนั้นนะมีคนบ้างพี่
เชี่ยเอ้ย
เฮ้ยคน
มีคนบ้างนั้นนะ
ไม่รู้กูไม่รู้กูวิ่งไม่รู้กูวิ่งกูไม่รู้กูวิ่ง
พี่วิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่ง วิ่งแบบแฮมทาโร่พี่
เอาออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือ
พี่ข้างหลังพี่ เร็ว
เชี่ย
เร็วเลือดแดงแล้วพี่
no no
เร็วพี่
no บ๊อบบี้ไม่
รถมันอืดจังวะก็ไปเข้าวงเข้าวง
เอาวงก่อนเข้าวงก่อน
โอ้โห เกือบตาย
คิวไปหนึ่งคิวไปหนึ่ง
เฮ้ยคิวด้วยเหรอพี่
เออ
เออ
เกิน
รับเขาอะ
ไอสัตว์มาเลย
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วขอหิวไม่ไหวแล้ว
หลังต้นไม้
ตายแล้ว อ๋อเห็นละ
ไหน 175
โอเคตาย
เฮ้ยแตงกู
โอ้ยกำลังจะยิงเลยแตง
support มึงว่ะ
พี่เห็น smoke ไหมล็อกตรง smoke ไหม
หมดยังอ่ะยังไม่หมดใช่ไหม
ยังเห็น smoke ไหม smoke ยังอยู่เลย
อ๋อก็สุ่มไปเลยในสโมกอ่ะ
ยิงไม่โดน ไม่เห็นเฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
นี่ไง
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บโดนไป
หลังหิน
ขอ
นัดนึง
ตำแหน่งขอตำแหน่ง
นี่เห็นปะมันมาร์คติดปะ
เนี่ยพี่เห็นเขียวไหม
185
อ๋อเจอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักมาก
เจ็บโคตร นัดเดียวคือตายแต่ว่าตอนนี้ฮิวแล้ว
มันฮิวอยู่มันฮิวอยู่
เราก็ดันไม่ให้มันเข้าไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเฮ้ยตัวนึงตัวนึง
เจ็บโดนหัว
ตรงไหนขอตำแหน่ง
ที่เดิมพี่ที่เดิมฉีกไอ้
ฉีกซ้ายฉีกซ้ายไปแล้วอยู่หลังต้นไม้หลังต้นไม้ตัว
มา11 นาฬิกาตรงต้นไม้เฮ้ยออกกลับ
S ตัว S ทิศ S ทิศ S
เข้าวง
โอเค
ไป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 
โซฟาดึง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 
เฮ้ยรถ
โชเฟอร์โชเฟอร์เราด้วยโชเฟอร์เราด้วย
ไปเร็วไปเร็ว
ไปฝั่งนู้นโชเฟอร์
อุ้ยเชี่ย
F กูได้ SLR F กูจะเล่น FRR ให้ดู
เจเค
เอ้ยไอเว็บ <laughs> เป็นอย่างนี้กูขอร้องอย่าทิ้งกู
เร็วพี่ red zone พี่ red zone
ไอ้เก็บไปกี่คิวกันแล้วเนี่ย
คิวเดียว
มึงรู้ป่ะกูลงอะไรกันเอฟมึงรู้ป่ะ กูลงค่ายทหารกันเว้ย
military base
ใช่เหรอ
ไม่เจอคนเลยอ่ะ
ใช่ไม่มีคนเลยไม่มีของด้วยเงียบกิ๊บเลย
ให้มันกำลังบีบมาเข้ามายิง
กูไปตายไหนวะ
มันจะวิ่งเข้าวงป่ะจอดป่ะจอดก่อนนะ
วิ่งอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน mark ให้หน่อยได้ป่ะ
ที่เดิมตรงบ้านเก่าบ้านเดิมจำได้ไหมตอนนี้มันอยู่บ้าน
ตรงอยู่บ้านเดิมเราเหรอ
ข้างเขาข้างเขาบ้านเดิม
เดิม
ข้างเขาบ้านเดิม
เห็นในต้องบอกนะ
เหี้ยเถอะวะ
บ้านขวาบ้านขวา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
บ้านขวา
เจอหลังภูเขา
106 106
แล้วหลัง
เอ้ยเอ้ย
160
ที่เดิมไม่รู้อะ
ประมาณออกมา
เอ้
เขียว
แล้วออกมาแล้ว
ยขวาเข้าขวาเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้า
สองตัว
อุ้ยมันโดดล็อกหลบมันล็อกหลบ
กาดหน้าหน่อยกาดหน้าหน่อยกาดหน้าหน่อยไอเว็บกาดหน้าหน่อย ยิงเผื่อหน้าด้วยถ้ามันวิ่งอ่ะ
โอเค
ถ้ามันวิ่งยิงเผื่อหน้าด้วย
ไม่เห็นละ ไหนแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นเล่นซ้ายซ้ายเออ
ไอ้วงเบียดแล้ววงเบียดแล้วเห็นแล้ว
ยิงเผื่อหน้าเออเออดีดีเว็บดีหน้าอีกสวยเว็บหน้าอีก
ฉีกซ้าย
ตามไปเหรอ
หน้าอีก
ฉีกซ้าย
เออ
มัน เอ้ยสวย
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงเลย
เฮียกูน็อกด้วยอันนี้ได้ว่ะโฮโล
ลาดอยากลาดอยากลาดอยาก
ย้ำย้ำ
เอา
ลาด
โอเคขวา
ดีเอาดีก็สอง
อยากลาด
ไอไอไอเว็บขวาเว็บขวาซ้าย
คิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายซ้ายอยู่ตรงเนินตรงเนิน
ตายแล้ว
ไม่ซ้ายซ้ายชุดเขียวชุดเขียวตรงต้นไม้ต้นเดียวเลยขวามือ
ไหน
ขวามือ
ขวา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 
ขวา
ขวาไปไอ้เหี้ย
ไหนวะ
ทาง SE
มีอีกนะ
หันไป E หันไป E หันไป
เอ๊ะ
E มึงอ่ะหันไป
อีเหรอ
E แล้วร้อยหนึ่ง
อีมันซ้ายไม่ใช่เหรอวะ
ขวาขวานิดนึงไปทาง
เอ้า
SE หน่อย
เอ้าอีเหรอมีตัวมาอีอะ
SE SE อยู่ทาง SE น่าจะตายวงแล้วมั้ง
ตายแล้ว
เมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่ชุดเขียวชุดเขียว
สมองไหมสมองชุดเขียวยิงแล้วตายแล้ว
โอเคตายแล้วโอเคนั่น
อ๋อเหรอ
โม
เคลียร์
ตายแล้ว
ฮัมเหม็ดบินมาเย็ดตายไปแล้ว
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย12 คนแล้วไป
เคลียร์แล้วกูตายได้ไงเนี่ยกูบอกกูเลย
เอามึง AFK มึงถามว่าแปลก
ไป
มึงตายวงไงเพื่อน
ไปไป
มา
แต่นี่มึงจะรีบปาร์ตี้กันก่อน แล้วค่อยเล่น
ไม่รีบไปเอาไม่อยากทิ้งเพื่อนไม่อยากทิ้ง
เอา
เออ
น้องใช่ปะ
แน่
เออ
แต่เขาทิ้งกัน
เอามึงมาด้วยในเวลจะได้ขึ้นไง
นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
ขึ้นปะวะ
เวลกูไม่ขึ้นเพราะว่ากูไม่ได้ยิงไอ้สัตว์
เฮ้ยมันไม่มีแบบทีม
พี่ว่าพี่รถข้างหน้าเอา
ไม่ได้ไม่ได้
ชนะไม่ได้เวลเลยเหรอ
รถไหนพี่พี่เร็วๆเอา
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยมีรถข้างหน้า
เล่นเล่น เล่นเล่นธรรมดาถ้าไม่ได้ยิงหรือว่าไม่ได้ทำเกมอะไรแล้วถ้าตายก่อนอ่ะไม่ได้ XP
โอ้โหเกมกากว่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยมันก็เซ็ตมันก็เป็นไอ้อะไรวะ
<laughs>
ใครยิงวะใครยิงวะ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
make sense อยู่แล้วนะ
เอาเลยพี่เอาเลยพี่
ขวาบ้านขวาบ้านขวาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชิดบ้านก่อนชิดบ้านชิดบ้านแตงก่อนชิดบ้านแตงก่อนเล่นได้
เอาเลยพี่เอาเลย
พี่เอาชนกำแพงได้นะให้มันเป็นกำแพงบังไว้
ไม่ดีนะ
เที่ยไหนวะ
กูขอหา scope อะไรกูไว้หน่อยนะกูไม่มี
อยู่ตรงต้นไม้
scope เหี้ยอะไรเลย
อ่าตรงนั้นแตงถูกแล้ว ขวา วิ่งออกซ้ายวิ่งกลับบ้าน
ไอสัตว์มอยซินอย่างน้อยก็มี
เจ็บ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 
อ๋อ
อ่ะน็อก
มีเพื่อนปะมีเพื่อนไอ้เชี่ยไม่มีหน้าต่างนี่
เห็น ไม่
มีดิถ้าน็อกก็มีอยู่แล้วถ้าน็อกก็มีอยู่แล้ว
ไม่หมายถึงแบบอยู่ใกล้ๆมันอะ
ไม่เห็น
นี่ไม่เห็น
ไปดูเหรอ
ไอ้แตงไอ้แตงนี่มันเจคอบปะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยแปดแปดแล้วอะ
เมื่อกี้ต่างไหนเมื่อกี้มันต่างไหน
เฮ้ยอันนี้ ที่สองอะนะ
เอ้ยใช่เหรอ
เออ
<laughs> เพิ่งเห็นเวอร์ไป เอาแล้ว
เอฟเอฟมันตายตรงไหนวะชิบหายละอ๋อเจ็บ
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
อ้าวพี่ภูมิไปไหนวะ
โอ้โหไอ้เกียนิด
โอ้โห
อยู่ข้างล่าง
เดีย
วิ่งนู่น
เอ้ยมี scope ให้กูเล่นบ้างไหมกูขอร้องแล้วตอนนี้
สี่ สี่มา
เว็บเว็บเว็บเช็คบ้านเช็คบ้าน
บ้านไหนบ้านเนี้ย
บ้านหน้าเออบ้านหน้าเลย
อย่า
ว่ามีปะ
ไม่มีประตูไม่เปิดไอ้แตงแตงเช็คบ้านโล่งหน่อยดิเอ้ยไม่ใช่เช็คเช็คโล่งเช็คทุ่งโล่งอะ
เออนี่ไงเรา
ไอ้
เสียง
เช็คเลย
มอยซินเนี่ยมันดีปะวะ
อะไรเสียงรถใครอะ
อืมพอได้พี่
เสียงแตงนี่หวายเฮียเอ้ย
มันก็พอๆกับคาปะหรือเบากว่าคา
ไม่ไม่เบากว่าครับ
เบากว่านิดนึง
ยังดีกว่าไม่มีที่อะไรให้เล่นวะ
เล่นเขาปะกูว่า ถ้าเหลือน้อยขนาดนั้นเล่นเขาแล้วปะ
บ้านเฮียนี่ไม่มีอะไรเลยเหรอถามจริง รถกูอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยมันเหลือน้อยเกินบอดเยอะเหรอ
<laughs> โอ้ไม่รู้ไอ้เหี้ย
หรือมันยิงกันตายตั้งแต่เราอยู่ค่ายทหารแล้ววะพี่ผมดูแล้วไม่มีอะไรเลย
อ้วนนะ หมดแล้ว
โอ้โล่งจัดเลยตั้งแต่แตงขี่มา
ไม่เลยนะ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย หรือว่าอยู่หน้าบ้านกูอะ
เออ
ลองเช็คก่อนดิ
เดี๋ยวเช็ค
โอ้ยแตง
ไปได้ไปได้ไปได้
เฮ้ยหลังนั้นยังไม่เช็คนะพี่ไม่เป็นไร
โอ้โห
ปล่อยไป
ไหน
หลังเหลืองอะ
เต็มบ้านนี้
ปล่อยปล่อยบ้างปล่อยบ้าง
ว่าป่านนี้เออกูว่าเหมือนกัน
ปะดะดำปะดะดำปะดะดำปั๊มปั๊ม
รถมึงแรงเหลือเกิน เราขับหาเลยไหม
โอเคเลย
ก็เดี๋ยวกูดึงให้เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เช็คขวาหน่อย
ขับหาแล้วล่ามหายแตงอะ
ฮะ
ดีดี
เหี้ย
อย่างน้อยมันเหลือสี่คนนะเว้ยตีหนึ่งกันนะเว้ย
เราก็
ก็ตีหนึ่ง
เราไม่สี่แล้วเราสาม
4v3 รู้จักปะล่ะ
<laughs> โถ่เอ้ย เฮ้ยมีนี่ด้วยอ่ะเครื่องร่อนอ่ะใช้ไงไม่รู้อ่ะ
กูไม่มี
มันต้องมีน้ำมัน
น้ำมัน
อ๋อ
แล้วตรงกูมีน้ำมันอ่ะมาเด็ก
นี่ขับหาเลยกูอยู่ตรงแตงแน่เลย หรือไม่ก็บ้านแถวนู้นนะบ้านนู้นนะ
ไม่อยู่ตรงแตงโล่งตรงแตงโล่งมาก
บ้านตรงเอ็กอะตรงเอสอะ
เหี้ย
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยพี่เชื่อผมไหม
พี่นั่งงี้โดนหัวสองเลยนะพี่นะ
<laughs>
โอ้โห
เดี๋ยวจุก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 
มาดิมาดิบีบแตงไงวะบีบแตงไงวะ
จุก
หึกดคลิกซ้าย
คลิกซ้าย
เหมือนยิงอะ ล่อจีนเฉียด
กูอยากยิงหัวโชเฟอร์กูเหลือเกินยิงได้ไหม
ๆแม่ง
<laughs> สัญญาณเตือนภัย
เจอเหรอเหลืออะไร
กูว่าหาที่เล่นเป็นหลักเป็นแหล่งหน่อยไหมเรา
เหมือน ขี่รถเล่น เล่นเนินก็ได้พี่เล่นเนินก็ได้ตรงนี้เล่นไม่ได้ตรงนี้มันต่ำเราโดนโถมได้ง่ายนะ
เนี่ยบ้านเนี้ย
อันโนฆ่าทากี้ด้วยไมค์
น้ำมัน เอาหน้าตัวเองเหรอหรือน็อกวะ อย่างน้อยเรายังไม่โดนในวันเนี้ย
เฮ้ยมันไปไหนกันหมดวะแม่งสักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปซ้ายซ้ายซ้าย
ด้านใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายซ้าย
ด้านใหญ่เฮีย
นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น
ซ้ายเนินซ้ายเนินซ้ายเนิน
หลังไอสัตว์
โอเคโอ
เดี๋ยวติ๊กให้
หลัง
เคหามุมก่อน
ติ๊กให้ติ๊กให้เดี๋ยว
หลังหลังหลัง
รู้แล้วรู้แล้วหามุมก่อน
ติ๊กให้ติ๊กให้ติ๊กให้
จอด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 กูไป
มุมนี้ดีเหรอ
ตรง
มุมนี้ดีเหรอ
แล้ว
ไหนตรงไหน ตรงไหน
แถวนู้นแถวนู้น 175ประมาณ175
นี่ นี่
ไม่อยู่ตรงไหนหินอ่ะ
มักแล้ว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 
ถ้าปวะ
ตามลายกูตามลายกูแตงแตงอย่าเข้าหน้ามึงเลยแตงหิน
เห็นละ เฮ้ย
เทปยิงได้ยิงได้ยิงได้ตัวนั้นยิงได้ยิงสบายเลย ใจเย็นๆค่อยๆเล็ง
เฮ้ยมันจุกมันจุกมันซ้ายขวามันซ้ายขวา
ค่อยๆเล็งค่อยๆเล็ง
ไม่อยู่ตรงไหนเว้ยเอฟ
อ้าวล้มเองเหรอ
อยู่ตรงแตงไอเว็บยิงได้สวย
นี่1คิวเอ้าจบ
เอ้าอะไรวะ
ที่หนึ่งว่ะ
เอ้า
อ้าวโอเคเลิกไอ้เหี้ย
เย้ แล้วเย้
เอาเอาเอา เอา
ง่ายขนาดนี้เลย
เนี่ยเหรอวะ
เอา
ไม่ชนะได้ไงอะ
เอาได้ไงวะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะสิชนะได้ไง
ง่ายจัด
ทีมโหดไม่ยอมตายเย็ดเค chicken dinner
ได้ไงวะ
ไม่ยอมตายเหี้ยกูตายแหละ
<laughs>
กูไม่ตายไง
อะไรวะ
นะครับเนี่ย